สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เป๊ปเชื่อโฟเดนพัฒนาขึ้นมากหลังเกมนัดชิงลีกคัพเมื่อซีซั่นก่อน โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยว่าฟิลโฟเดนดาวเตะตัวเก่งของทีมนั้นแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขานับตั้งแต่นัดชิงชนะเลิศเกมลีกคัพเมื่อปีก่อนกับแอสตันวิลล่าและเขานั้นพัฒนาขึ้นตลอดเวลาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจและเป๊ปเชื่อว่าโฟเดนจะยังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีก เขาได้ลงเล่นมากขึ้นและเมื่อคุณลงเล่นมากขึ้นคุณก็จะเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นตอนผมมาถึงที่นี่ใหม่ๆเขายังคงเป็นเด็กอยู่เลยเขาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทุกวันและตอนนี้เขาลงเล่นในนาทีสำคัญสภาพร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งเอามากๆและจะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้อีกสำหรับผลงานในฤดูกาลนี้ของโฟเดนเจ้าตัวกลายเป็นนักเตะตัวหลักของทีมเรือใบสีฟ้าไปแล้วโดยทำได้ถึง สิบสี่ ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้โรมาโน่เผยดีลกุนกับบาร์ซ่ายังไม่เรียบร้อย โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยความเห็นของเขาเกี่ยวกับอนาคตของเซคิโอกุนอาเกโรกองหน้าตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าโดยเขานั้นเผยว่ากุนต้องการย้ายไปร่วมทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแม้ว่าดีลของทั้งสองฝ่ายนั้นจะยังไม่ลุล่วงก็ตามเนื่องจากบาร์ซ่าได้ให้ความสนใจในตัวของเมมฟิสเดปายหัวหอกชาวดัชอีกคนโดยพวกเขานั้นอาจจะเลือกเซ็นสัญญาได้เพียงแค่คนเดียว และก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าโรนัลด์คูมันกุนซือของทีมอยากได้ตัวเดปายมากกว่ากุนอาเกโรแต่ทางบาร์ซ่านั้นต้องการคว้ากุนมาร่วมทีมมากกว่าเพราะต้องการโน้มน้าวให้ลิโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของพวกเขานั้นอยู่กับทีมต่อไป ให้ผมพูดเกี่ยวกับกุนนะมันมีข่าวลือว่ากุนเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาแล้วแต่จริงๆแล้วนั้นทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้เซ็นสัญญากัน กุนอยากย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาความฝันของเขานั้นคือการเล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ที่คัมป์นูกุนคือหนึ่งในออปชั่นของบาร์ซ่าเช่นเดียวกับเดปายแต่ดีลของกุนกับบาร์ซ่านั้นยังไม่ลุล่วง โดยทั้งเดปายและกุนนั้นจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้และบาร์เซโลนาจะตัดสินใจในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าว่าใครจะเป็นผู้เล่นที่พวกเขาต้องการจะเซ็นสัญญาด้วย และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เรือเฟิร์มคว้าเกกี้ดาวรุ่งฟูมิเนนเซ่มาร่วมทัพแล้ว โดยทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกมายืนยันแล้วว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญาคว้าตัวเกกี้ปีกหัวหอกดาวรุ่งของฟูมิเนนเซ่ทีมดังจากลีกบราซิลมาร่วมทีมแล้ว โดยเซ็นสัญญากันทั้งหมด ห้า ปีโดยค่าตัว สิบ ล้านยูโรในเบื้องต้นและจะจ่ายเพิ่มอีกในอนาคตและหากทีมเรือใบสีฟ้าตัดสินใจขายเกกี้ในอนาคต ฟูมิเนนเซ่จะได้ค่าตัวเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดย Twitter อย่างเป็นทางการของสโมสรเรือใบสีฟ้าเปิดเผยว่าเรามีความพอใจที่จะยืนยันว่าเราได้บรรลุข้อตกลงกับฟูมิเนนเซ่เกี่ยวกับการคว้าตัวเกกี้มาร่วมทีมในอนาคตเรียบร้อยแล้วและหัวหอกดาวรุ่งรายนี้จะอยู่กับฟูมิเนนเซ่ต่อจนจบซีซั่นของลีกบราซิลก็คือเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับเกกี้วัย สิบเจ็ด ปีนั้นตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องก่อนที่ทีมเรือใบสีฟ้านั้นจะปาดหน้าทีมอื่นคว้าลายเซ็นของเกกี้มาครองได้สำเร็จ และปีกตัวรุกฝั่งขวารายนี้ทำไปแล้วทั้งสิ้น สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นเพียง เก้า นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของฟูมิเนนเซ่ และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ